เด็กดื้อเพิ่งได้มา คิดว่ายังไง
อืม โคตรแจ่มเลยวะ
ดูนั่นสิ เพิ่งได้มาจากตู้กาชาเมื่อวานเอง ชุดแปลกจัง ฉันรู้นะ และชุดนี้เนี่ยมันเรียกกันว่าชุดว่ายน้ำ มันเจ๋งมากแบทมัน แต่มันไม่ได้อะไรเลย ดูนี่สิ แม่งดีไซน์เจ๋งจัด ป่วยทางจิตต้องการอบรมสั่งสอน คิดว่ายังไง ดี
แต่เดี๋ยวก่อน นายยังไม่ได้เห็นสิ่งนี้ ฝาแฝดสองตัวปัญหา ยั่วยวนกวนประสาท
น่าประทับใจ ไหนขอดูนักเรียนของผอ.เลนสิ อือหือ ดูชุดสีแดงฉานนั่นสิ แล้วไหนจะความยียวนกวนประสาทนั่นอีก โอ้พระเจ้า ไอเด็กนี้มันกวนประสาทด้วยมุมแบบนี้อะนะ เด็กเว้นนี่ ทำเอาอยากจะร้องไห้เลยล่ะ
มีอะไรเหรอ เปทริก นายดูเหงื่อออกนะ